อ้าวสวัสดีครับทุกคนครับมาดูบรรยากาศวันนี้วันจันทร์นะครับ ใกล้จะถึงงานแต่งน้องแฝดแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูทุกคน ไปดูด้านหน้านะครับ ทางเข้าพะเนียดนะจะมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไร แล้วก็การเตรียมสถานที่เพื่อรองรับงานแต่งครั้งนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปเดินดู ทางเข้า หน้าบ้านน้องแฝดกันครับพะเนียดคลองช้างเนาะ นะฮะเพราะว่า ตอนนี้นะครับเท่าที่เห็นก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงพื้นที่นะครับ เพื่อให้ สอดคล้องแล้วก็ความพร้อมในการทำกิจกรรมงานแต่งครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม เอาบรรยากาศวันนี้ทุกคนครับเราจะเห็น บริเวณด้านหน้านะครับ มีการปรับปรุงพื้นที่นะครับ เพราะว่าใกล้ถึงแล้วนะครับ ใกล้ถึงงานวันแต่งน้องแฝดเนาะ เพิ่นกะ ปรับปรุงพื้นที่ เปิด แต่ก่อนบริเวณนี้ จะรกนะ หญ้าจะเต็มตอนนี้เราจะเห็นว่ากำลังเอาดินมาลง เอารถไถมาปรับดินนะครับ เอานี่ครับ วันนี้วันที่ 4 ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันเนาะก็จะเป็นวันงานนะครับ ก็คาดว่าคนจะมาเยอะเนี่ย เราจะเห็นการปรับปรุงพื้นที่เอาดินมาลงนะครับ ปาโทนะครับ ก็จะเห็นลานกว้างเลย อีกหนึ่งลานนะ แบบได้พื้นที่กว้างขึ้นเลยฮะตอนนี้ ได้พื้นที่เพิ่มขึ้นเลย นี่ฮะ เพราะว่าบริเวณนี้นะครับคาดว่านะครับจะใช้เป็น กิจกรรมจัดกิจกรรมตอนเช้าเนาะ เพราะว่า ทางฝ่ายที่มาสู่ขอของเจ๊หมวยเนี่ยนะครับ ที่มาเนี่ยที่เป็นฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยนะฮะก็จะ ทำพิธี ตักบาตรตอนเช้าก็น่าจะใช้บริเวณนี้นะครับ ก็เลยต้องปรับปรุงพื้นที่เนาะ หลังจากตักบาตร เสร็จแล้วก็ บริเวณด้านหน้านะครับ ก็น่าจะ ตั้งขบวนขันหมากเพื่อแห่เข้าไปข้างในนะครับ นี่ฮะ ทางฝ่ายเจ้าบ่าวก็เลย เตรียมพื้นที่นะครับ ปรับหน้าดินเนาะ หมองไหนมี เลนมีอย่างเพิ่งกะเอาดินมาถมนะ เอารถไถมาดันถมดิน เอามาดูความเปลี่ยนแปลงวันนี้นะครับ พา FC มาดูนะครับ นะการเตรียมนะครับพื้นที่เพื่อรองรับเนาะ เพื่อรองรับงานแต่งที่จะถึงวันนี้วันที่ 4 พฤศจิกายนก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะครับ เอารถไถมาถมเอาหินคุกมาลงคุณนะ อ๋อโถ ยิ่งใหญ่มากครับทุกคน ด้านนี้ก็จะเป็น เราช้างนะครับ นาตาลีก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ว่างๆพักวานทีมงานก็พากันออกเดินเนาะพาเดิน โอ้ดินแห้งนะครับทุกคนครับ กว้างมาก อลังการเลย นี่ครับ กำลังเอาดินมาลงนะครับปรับปรุงพื้นที่ เพื่อ ใช้ นะครับในการจัดกิจกรรมเนาะงานแต่ง น้องช้างน้องแฝด ที่จะถึงนี้ เราก็ ในเมื่อพื้นที่ปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เดินมาทางนี้มาส่องน้องแฝดเอามาส่องน้อง เหล่าช้างซะหน่อย มาส่องเหล่าช้างซะหน่อย นี่นะครับ นู่นนาตาลีเนี่ยใครอยากเห็นนาตาลีนะตรงโน้นนะครับอยู่ด้านหลัง นาตาลีอีกสี่เชือกไม่จำชื่อไม่ได้นะครับ ก็ยังมีควานนะครับ เรียวอยู่ตรงนี้นะครับ ดูแลอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ แต่ ตอนนี้นะหญ้า ไม่มีแล้วนะครับคือดูเดินหน้าเดินเข้ามา <laughs> เพราะว่าเอาแมคโครมาปรับเอารถไถมาดันนะครับ ถมดินนี่เดี๋ยวผมซูมให้ดู นะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับทุกท่านนะครับที่ ติดตามให้กำลังใจ น้องแฝดนะ ช้างแฝดชายหญิงคู่แรกของโลกเนาะ ก็ วันที่ 7 นี้ จะจัดงานแต่งแก้เคล็ดนะครับ ซึ่ง หลายคนก็ อยากมาให้กำลังใจก็หลายคนยังตัดสินใจ จะมาได้ไหมเพราะว่า วันที่7เนี่ยก็ตรงกับวัน พฤหัสเนาะไม่ใช่วันหยุดนะ ถ้ามีเวลาก็อยากให้มากันเยอะๆครับผม ไม่ต้องห่วงเรื่องที่จอดรถนะนี่เห็นไหมฮะ ทางฝ่ายเจ้าบ่าวกำลัง เคลียร์พื้นที่กันอยู่นะครับเพื่อว่าให้เพิ่ม จะมีพื้นที่เพิ่มพื้นที่จอดรถเพิ่มเนาะ ประมาณนั้นนี่ฮะกำลัง ถมดินนะฮะ ดีครับ ควานมรกต พังนาตารีนะครับ คนกำลังปรับปรุงพื้นที่ ในยางคำว่าเบิ้ง โมโหกันได้นะครับ รถถังจ้า รถถังมาแล้ว มาเล่นกันหน่อยเลยรถถัง นี่ฮะรถถังมาแล้วมาส่องรถถัง ให้แม่แม่ FC ดูหน่อยสิ รถถังรถถัง รถถังรถถังรถถังโตแล้วนะเนี่ย ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่เลย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวานแล้วยิ้มหวานแล้ว นี่ฮะน่าจะร่วม300 โลอยู่นะ ดูดูดู
เด็กชาย ชัยวุฒิ
เอ้ยเอ้ย
สารชัย
ให้ดูหางหน่อยให้ดูหางหน่อย นี่ ก็ พ่อก็ชื่องาทองนะครับรถถัง ตัวโตมาก จำม่ำเลยนะ ถือว่าเป็นช้างจำม่ำเลย นะนี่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  โอ้ต้องคุยภาษาช้างอู้ <laughs> ขั้นแรกเล่นกับช้างเทคนิคง่ายๆเราอย่าไปทำเขาแรงนะเราก็ทำค่อยๆนะครับค่อยๆลูบนะเขาจะเล่นกับเราแบบนิ่มนวล นะแต่ถ้าเราไปนู่นนี่กับเขาแรงๆเนี่ยเขาจะโอ้โหนะ เล่นกับเราแรงเหมือนกันนะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเล่นกับเขาค่อยๆก่อนลูบค่อยๆด้วยความอ่อนโยนโอ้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  นี่นี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยนู่น นู่นนู่นนู่นโอ้โอ้จะคุยภาษาช้างด้วยนะครับ ผมเริ่มคุยภาษาช้างได้แล้วโอ้โอ้ โอ้ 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 นั่น นั่น พอได้ยินภาษาช้างเขาจะเริ่มคึกคักแล้วนะ เริ่มมีส้นมาแล้วตอนนี้ เอาส้นมาดิ เอาส้นมาดิ เออ โอ้ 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 นี่แน่ นี่แน่ เอาแวะมาส่องรถถังด้วยนะครับทุกคน บรรยากาศประมาณนี้ครับ ตอนนี้เราจะเห็นพื้นที่ตอนนี้นะ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะ ปรับปรุงพื้นที่เพื่อรองานแต่งนะ ที่จะถึงนี้น้องแฝด ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ มานาสตอรี่ครับ